เอ่อกิสุวัชชาเนาะผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องเลยนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน สอนไปโลกใหม่นะฮะ อย่างแรกนะฮะ เราต้องฟาร์มไม่ถึงเวลเจ็ดร้อยก่อนนะฮะ ฟาร์มไม่ถึงเวลเจ็ดร้อยก่อนนะฮะ แล้วเราก็ไปเกาะคุกนะฮะ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดมาตอนไปเกาะคุกกันนะครับ โอเคครับ เรามาที่เกาะคุกแล้วนะครับ และให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะคะ เป็น เอ็น พี ซี ทหารมั้ง และเราคุยนะฮะ เราก็จะได้ เออเราก็จะได้กุญแจนะคะ แต่ผมทำไปแล้วนะคะ ก็ เออไม่เป็นไรหรอกนะฮะ แต่ แต่ถ้าทุกคนได้กุญแจก็ อืม ก็มาตามมา ตามมา ตามผมมาเลยครับ ต่อไปนะคะ ไปเกาะ ไปเกาะ เออ เกาะอะไรนะ ไปเกาะน้ำแข็งนะฮะ เกาะหิมะ อืม เกาะหิมะก็ได้นะฮะ น้ำแข็งก็ได้นะฮะ ก็ ผมจะไม่ตัด ไปนะฮะ เพราะว่าผมบอกว่าให้ตามผมมาเนาะ ใช่ใช่ อือก็เรามาที่เกาะหิมะเลยนะฮะ เรานะคะให้เราไปเอากุญแจนะฮะ แล้วก็ไปจ่อ ไปจ่อใส่ ประตูนะคะ และให้เราฆ่าบอสอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ขอบินเข้าไปก่อน บอสมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมบินเข้าไปก่อนนะฮะ ผมเล่นในโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดอะ ผมเล่นเป็นแต่ในคอม แป๊บนึงนะ โอเคนะฮะ ก็มาที่ เออ เออ เออไปที่โลกใหม่นะฮะ แล้วก็เราก็มาตีบอสตรงนี้นะฮะ จนกว่ามันจะตายนะฮะ แล้วพอเราตีบอสตรงนี้ตายเสร็จนะฮะ แล้วเราก็ไปเกาะกลางนะฮะ ผมขออนุญาตตัดไปเกาะกลางก่อนนะฮะ โอเคครับก็ มาที่เกาะ เอ่อ เกาะไอ้นี่นะ เกาะอะไรวะ เกาะ เกาะกลางนะฮะ แต่ผมจะเรียกว่าเกาะกลางนะฮะ ก็ เรานะฮะให้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงแถวนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตไปก่อนนะฮะ มาตรงหลังบ้านปรับฮาคินะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือบ้านปรับฮาคินะฮะ อันนี้คือบ้านเอ่อ บ้านไปโลกใหม่นะฮะ และเราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ทหารนะฮะ และให้เราคุยนะฮะ เราก็จะได้ไปโลกใหม่เลยนะฮะ ก็มันจะบอกว่าซีซั่นอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและก็กดแชร์ด้วยนะฮะ และก็ใครที่อยากเข้าแคนใครที่อยากเข้าแคนผมนะคะ ก็ เม้นชื่อได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบายครับ